ไดไดาอาาสูญเสียคุณพ่อสุทัศน์กท็ทันหันจูู่ล้มลงหัวใจหยุดเต้นเหมือนเพิ่งตั้งสติได้กับความสูญเสียทําให้ไดไดอา่าจงจินตนาการเพิ่งตัดสินใจแจ้งข่าวร้ายของเธอเมื่อจูจ่ๆต้องสูญเสียคุณพ่อไปแบบไม่ทันตั้งตัวโดยไดไดอา่าได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้าสูญเสียคุณพ่อสุทัศน์จงจินตนาการผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับที่เข้ามาร่วมแสดงความอาลัยเป็นจํานวนมาก ทั้งนี้ไดไดอาน่าระบุข,ข้อความว่าต้องขออภัยทุกท่านที่เพิ่งมาแจ้งข่าวนะคะเพื่อนๆป้าในพัทยาน่าจะรับทราบแล้วแต่เผื่อใครยังไม่ทราบป้าหรือเฮียจงที่ทุกท่านรู้จักจากเราไปแล้วค่ะป้าไปเที่ยวตรุษจีนที่เบตงปกติแข็งแรงทุกอย่างเดินไปเข้าห้องน้ําหัวใจเต้นผิดจังหวะทําให้ล้มลงหัวใจหยุดเต้นเมื่อวันที่12กุมภาพันธ์67 พ่ป้ากลับจากเบตรงมาทำพิธีที่พัทยาเมื่อวันวาเลนไทน์เริ่มสวดพระอภิธรรมตั้งแต่เมื่อวันที่14กุมภาพันธ์67สวดวันสุดท้ายวันอาทิตย์ที่18กุมภาพันธ์67พิธีชาปนกิจวันที่19กุมภาพันธ์67เวลา16นาฬิกาตารางจะมาแจ้งโดยละเอียดอีกครั้งค่ะต้องขออภัยจริงๆที่แจ้งช้าณะวันอาทิตย์ที่18กุมภาพันธ์67วันสุดท้ายแล้วไม่ต้องส่งรีดนะแค่ส่งกำลังใจมาให้ก็พอเรียนเชิญทุกท่านที่อยากจะส่งเฮียจง เป็นครั้งสุดท้ายวันจันทร์ที่19กุมภาพันธ์นี้นะคะทั้งนี้เจ้าตัวยังได้โพสต์ใต้คอมเมนต์ดังกล่าวอีกว่า 4..5 วันมานี้ไม่กล้าบอกใครเพราะมีงานหลายๆอย่างที่ต้องทำยกเลิกไม่ได้อาจมีใครคุยด้วยแล้วไม่ได้ยินเดินเหม่อเหม่อเหมือนกรดใครมาไม่มีอะไรจริงๆนะะมันแค่งงๆขอโทษทุกคนด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามหลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มีบรรดาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับแห่เข้ามาร่วมแสดงความอาลัยและส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมากจากการสูญเสียครั้งนี้